ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ทุกคนดูนะคะณเวลาที่เรา ก็ปุ๋ยได้ไม่ถึงสองวันนะคะ แล้วดูสภาพ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ นี่ทุกคนดู แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปถึงนู่น สุดนู่นเลยนะคะ เปิดน้ำลืมนะคะ คือลืมกันทั้งหมดเลย แล้วนันอาบน้ำนันก็ไม่ได้สังเกตนะ เพราะว่า พ่อแกต่อสายเนี่ย ต่อท่อนะคะ จากถังใหญ่เนาะ พอเวลาเราเปิดน้ำมันน้ำมันก็จะไม่ดึงกันก็คือ อาบน้ำเมื่อกี้ก็ไม่ได้สังเกตนะ แล้วไอเนี้ยทุกคนมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเวลามันโดนน้ำปุ๊บเวลาน้ำมันไหลอ่ะ คือน้ำมันเต็มไง มันก็ไม่ได้ยินเสียงน้ำจรอยจรอยเหมือนเหมือนข้างบนอย่างนี้อ่ะ ก็คือเราไม่รู้พออาบน้ำเสร็จเมื่อกี้เราก็ เห็นน้ำมันท่วม ก็คือออกมาแล้วก็ปิดเมื่อกี้เลยนะทุกคนก็รู้อีกทีก็นี่แหละค่ะ แบบนี้เลย ก็วัวก็ สภาพนี้เลยนะคะ คงแห้งยากนะคะ เพราะว่าไม่มีขี้ควายไม่มีเออไม่มีขี้วัวที่มันจะดูดซับอะไรนะคะ ทุกคน ก็ดีนะคะ ที่ว่าเห็นเร็วเนาะมันเพิ่งท่วมได้ครึ่งคอกนี้นะคะ ท่วมได้แค่ครึ่งหนึ่งส่วนฝั่งนั้นก็คือยังเหลือที่แห้มพอมันนอนอยู่นะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> เดินมาเมื่อกี้โอ้ย ตายแล้วตายแล้วเราก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้สังเกตอะไรเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงนะคะ ทุกคนท่อมันค่อนข้าง อยู่ต่ำนะ นั่นแหละ ทุกคนก็บอกมาก็สภาพนี้เลยค่ะ ไปไหนคะ อ๋ออยากไปวันนี้ไปเดินไป ดูวัวก็ เพิ่งเตะสบายได้เมื่อวานคือไม่มีขี้ไม่มีอะไรพอวันนี้ก็มีไม่มีขี้แต่มีน้ำ อันนี้ก็จะเป็นบัวขาวของเรานะคะ ทุกคนดูมันตัวใหญ่มากมันกินดีมากเลย เนี่ยวันนี้อ่ะฟางหนึ่งก้อนอ่ะหมดทุกคนคิดดูอ่ะมันกินแค่เนี้ย ฟางหนึ่งก้อนหมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบัวบานนะคะ ลูกมัน แม่มันก็จะเป็นบัวขาว เพราะว่ามันขาวมากตอนแรกๆก็คือสวยขาวมากตอนนี้ก็คลอดลูกหนึ่งนี่ก็บางคนเขาจะว่าวัวมันผอมเนาะ เหมือนวัวที่บ้านนั้นนะคะคลอดลูกมา ก็คือผอม ผอมแบบผอมมากทุกคน ก็บัวขาวนี่ก็ถือว่าไม่ยุบเท่าไหร่นะ <laughs> ดู ดื้อบัวขาวดื้อปะ อันนี้ก็จะเป็นวัว วัวใหญ่ของเซียนิกที่กำลังจะขึ้นเร็วๆนี้นะคะ รอเซียนิกมานะคะ ไอแดง
ใครเปิดน้ำทิ้งไว้วะ
ไอแดงวัวพ่อ <laughs> แต่ยอด
ตยอดโบ
โอ้โห อันนี้ไปเรียนอะไรเรียนกันล่อมานะ วัวใหญ่ด้วย
เต็มหนาตะยอดเลยเด้อ ไม่รู้เรื่องเลยปูเนี่ย
เพิ่งเพิ่งวัวบอกว่าหืมเพิ่งสบายได้ไม่ถึงสองวัน ต้องมาเล่นน้ำอีกแล้ว
ดีนะไม่มีขี้
โอ้ อันนี้วัวใหญ่ของเซนิกนะคะ คนมาเมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก วัวใหญ่หกตัวเจ็ดตัวกับฝั่งนั้นนะคะ ก็เราขนมาอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ ฮะ เราขนมาอีกเที่ยวหนึ่งไม่รู้ว่าจะขนมากี่ตัวนะคะ ก็กำลังจะขึ้นไปตลาดกันค่ะ อะไรคะ
นักเรียน ทำความเคารพ
<laughs> ต้องทำความเคารพหรอก
ทำความเคารพ ทำไม เป็นอะไร
ก็ผมจะมาว่ากินแล้ว
ไม่บอก ไม่ต้องมาพูดด้วยเลย
พูดเด็ก
ไม่ต้องเลย ไม่พูดด้วยหรอก
พิชาติก็สแตนบายอาบน้ำแล้วพิชาติไปนำไปกับเขาได้บ่
เพิ่งเลิกงาน เพิ่งมาจากวัด
อ่ะเพิ่งมาจากวัด
สายบุญครับสายบุญ
โอ้สายบุญตัวนี้ ดูกินข้าวนวัดด้วย สายบุญขนาด
กินจ้า
กินไม่พอหออีกใช่ไหม
ครับไปฉันเย็นครับ
<laughs> เดี๋ยวชาติฉันเอง
ปลากระป๋องเยอะ
<laughs> ป้าปองชาชอบแมนบอไอศาสตร์ไอศาสตร์ มา อันนี้ด้วยบอ อันนี้ก็ขี้เหร่แล้วนี่ ทำไมกระรอกมันขี้เหร่ให้เรา
ที่เห็นค่ะ
อันนี้ก็ ปุยมุยนะคะ ดูขนผมยอง ไอ้ยอง <laughs> ไอ้นี่ก็หยอง ไอ้ยองไอ้ยอง
น้ำไหน มา มากินน้ำมันหมด
ไอ้ยองไอ้ยอง นะฝนมาอีกแล้วฝนตกแดดออก
นอนตากฝนอีกแล้ว
สาธุก็ให้ตลาดฝนอย่าตก
แน่หาเรื่องอีกเฮีย อะไรวะ
<laughs>
ดีไม่แวะไว้
ชาติชอบ
มันวานแวะมา
เล่นขี้โคลนค่ะ
นี่ ข้าววัดครับข้าววัดครับ
โอ้โหข้าว
มันมีข้าวกินที่บ้าน
อ๋อทำไมไม่เอาปลากระป๋องวัดมานำ
เป็นกระมังเลย
โอ้
เป็นกระดังหน่อย
เอาปลากระป๋องมาฮอตนะ ของแสบของแสบกระป๋องละยี่สิบบาทแล้วเด้อทุกวันเนี้ย ไม่ใช่สิบแปดนะ
อู้ซื้อไปแพ็คไงก็ซื้อไปแพ็คถวายวัด
แต่ยังมีตังค์ซื้อเลย
แพ็คละร้อย
ขนาดสิบแปดยังไม่มีตังค์จะซื้อเลยยี่สิบแล้วปุ่นนะ เมื่อวานเมื่อวานหนูไปเติมน้ำมัน สามสิบสองบาทแพงมาก อันนี้ก็รอเซเนกมานะคะ เซเนกบอกว่าไปขนวัว ขนวัวยังไม่เสร็จแมน
เอามา เอามาเส้นก่อน
ขนวัวอีกจักเทียว ขนวัวยังไม่เสร็จนะคะ เราเซเนกมา อันนี้ก็จะเป็นสิบล้อของเรา เพิ่ง
ก็ขึ้นไฟทำไมมันมาท้าย
นอนรับถา อุ้ยเดเองจ้าเบใบโมงง่วงนอนมากเลย นอนหลับ
เลือกชุดมาแล้ว ชุดนางรำ
<laughs> ไป ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
ไปไปดังนี้ดู
วันนี้ก็พามาชมวัวอ้วนนะคะ วัวอ้วนๆของเซนิก อันนี้ก็ ไม่อ้วนเท่าไหร่ สมน้ำสมนวลมีอ้วนกว่านี้อีกเยอะ ยังมีอีกเยอะ
สมน้ำสมเนื้อ
เออ สมน้ำสมเนื้อ สมน้ำสมนวล <laughs> อุ้ยมาแล้ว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  เอาไปชาติ
แข็งไงมวยนี่
เตรียม
จะโอ้ไม่จะ
โอ้เนยมาอยู่พี่มาอยู่ฝั่งนี้มา